กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมีสิบรายการแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาท ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะน้องสุภาจะมาเจอกับพี่ๆวันหนึ่งสองรอบนะคะ รอบเช้ากับรอบเย็นนะคะ รอบเช้าจะเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเป็นต้นไปนะคะ ส่วนรอบเย็นจะเริ่ม หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ เวลาเลิกงานนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้จะเป็นพระกริ่งนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ พระกริ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะเปิดให้พี่ๆที่ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ เนื้อนวโลหะค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าจะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกจะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ งานผูกพระศรีมาค่ะ ปีสองห้าศูนย์หกค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ สามร้อย บาทเช่นกันนะคะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นพระซุ้มกอค่ะ พระซุ้มกอเนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระขุนแผนหน้าค่ายนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการสุดท้ายเป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ เปิดให้พี่ๆที่ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์มาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ